ทุกจังหวัด มีถนนบางเส้น ที่คนพื้นที่รู้กันดีว่าไม่ควรผ่านกลางคืน และมีโค้งบางโค้ง ที่แม้แต่รถขนศพ ยังต้องบีบแตรก่อนเลี้ยว ถนนเส้นนี้เป็นหนึ่งในนั้น มันเป็นถนนบนไหล่เขา ระหว่างสองหมู่บ้านเล็กๆ ยาวไม่ถึง สี่ กิโลเมตร แต่อุบัติเหตุเกิดขึ้น เยอะกว่าถนนยาว สี่สิบ กิโลเมตรทั้งจังหวัดรวมกัน ทุกครั้งที่มีคนขับรถตกโค้ง คนพื้นที่พูดเหมือนกันว่า ตรงนั้นไม่ใช่แค่โค้ง ถนนเริ่มจากตีนเขา ค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ต้นไม้สองข้างทางสูงมาก สูงจนแสงจันทร์แทบทะลุไม่ถึง ทำให้ทางกลายเป็นสีเทาเข้มตลอดแนว เหมือนกำลังขับเข้าไปในอีกโลกหนึ่ง เสาไฟ มีแค่สามต้น และเปิดบ้างดับบ้าง เหมือนแสงที่ไม่อยากทำงานตรงจุดนั้น พื้นถนนเป็นปูนแอสฟัลต์เก่า มีรอยแตกเป็นเส้นยาว บางส่วนเป็นรอยสีกระแทกของรถที่เคยชน บางส่วนเป็นรอยเบรกยาวกว่า ยี่สิบ เมตร ลากไปจนถึงหน้าผา และตรงโค้งกลางเขา มีศาลไม้เก่าๆตั้งอยู่ คล้ายบ้านน้อยๆทรุดโทรม ข้างในเต็มไปด้วยดอกไม้เหี่ยว แก้วน้ำว่างเปล่า และกล่องขนมที่ไม่มีใครเก็บ มันเหมือนศาลที่คนเอามาวาง เพราะไม่มีใครอยากให้ตรงนี้ว่าง สิบกว่าปีก่อน โค้งนี้เคยเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ รถกระบะครอบครัวหนึ่งกำลังจะขับกลับบ้าน หลังไปงานแต่งญาติ ค่ำคืนนั้นฝนตก ทางลื่น คนขับเล่าว่า ตอนเลี้ยวเข้ามุมโค้ง เขาเห็นผู้หญิงชุดขาว ยืนอยู่กลางถนน เขาพยายามหักหลบ รถเสียหลัก พุ่งลงเหว ผู้โดยสารสามคนเสียชีวิตคาที่ รวมถึงผู้หญิงที่เขาบอกว่า ยืนอยู่บนถนน แต่เมื่อตำรวจมาตรวจ ไม่มีร่องรอยการยืน ไม่มีรอยเท้า ไม่มีคน ไม่มีศพ ไม่มีใครในบริเวณนั้นเลย ตั้งแต่นั้นมา คนพื้นที่เรียกมันว่า โค้งต้องห้าม เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเหตุการณ์จริง จากคนขับรถบรรทุกชื่อพิศักดิ์ผู้ที่ขับเส้นนี้ทุกคืน เพราะต้องส่งของระหว่างอำเภอ เขาบอกว่า ในคืนหนึ่ง ฝนตกปรอย หมอกหนา ถนนลื่น เขาเปิดไฟสูง ขับช้า กดแตรเตือนตามปกติ แต่พอถึงโค้งต้องห้าม ทุกอย่างเงียบ เงียบจนเขาได้ยินเสียงน้ำฝนตกบนหลังคารถทีละดอทแล้วเขาก็เห็น ผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนหันหน้าเข้าหาเขา อยู่กลางถนนพอดี ผู้หญิงคนนั้น สวมชุดคล้ายชุดนอนสีขาว เปียกฝนจนติดตัว ผมยาวรุงรังปิดหน้า ยืนเฉยๆ ไม่ขยับ ไม่หลบ เหมือนรอให้รถพุ่งเข้าชน พี่ศักดิ์เบรก เต็มแรง ล้อขรูดไปตามพื้น เสียงดังลากยาว ไฟหน้ารถส่องไปที่เธอตรงๆ แต่สิ่งที่ทำให้พี่ศักดิ์ขน ลุกคือ เธอยืนเฉยๆ ไม่ขยับแม้แต่นิด เหมือนไม่มีแรงลม ไม่กลัว ไม่ตกใจ ราวกับ เธอไม่ได้เป็นคน เมื่อรถหยุดสนิท พี่ศักดิ์มองไปอีกครั้ง เธอหายไป ไม่มีเงา ไม่มีรอยเท้า ไม่มีหยดน้ำฝนบนพื้น เหมือนไม่เคยมีอยู่ตรงนั้น พี่ศักดิ์คิดว่าคงมองผิด เลยค่อยๆขับต่อช้าๆ แต่เพียงไม่กี่เมตร เขาได้ยินเสียง ก๊อก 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 เสียงเคาะกระจกหลังรถ จังหวะช้า หนัก และชัดเจน พี่ศักดิ์กลั้นหายใจ ไม่กล้ามองกระจก เพราะกลัวว่าจะเห็นอะไรไม่ควรเห็น แต่เสียงเคาะกลับเคาะแรงขึ้น ก๊อก ก๊อก เหมือนมีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างหลังรถ เรียกให้เขาหยุด เมื่อขับพ้นโค้งไปได้ประมาณ หนึ่งร้อย เมตร เสียงทุกอย่างเงียบลงทันที พี่ศักดิ์รู้สึกเหมือนรถเบาขึ้น เหมือนภาระบางอย่าง ที่มองไม่เห็น หลุดออกไปจากท้ายรถแล้ว เขาตัดสินใจจอดที่ศาลาข้างทาง ลงไปตรวจหลังรถ แม้มือจะสั่นจนแทบเปิดประตูไม่ไหว เขาเปิดประตูท้าย ไม่มีใคร แต่มีรอยนิ้วมือฝังบนกระจกหลังเหมือนพี่ศักดิ์เคยเจอ วันรุ่งขึ้น พี่ศักดิ์ไปถามลุงสม คนเฒ่า ที่อยู่ใกล้จุดนั้นมาทั้งชีวิต ลุงสมพูดเพียงว่า เอ็งเจอแล้วสินะ ผู้หญิงชุดขาวที่ไม่เคยได้กลับบ้าน เขาเล่าว่าหลังอุบัติเหตุครั้งใหญ่ มีหลายคนเห็นผู้หญิงยืนร้องไห้อยู่กลางถนน บางคนเล่าว่า เธอเรียกให้หยุด บางคนบอกว่า เธอยืนโบกมือ บางคนเห็นเธอนั่งอยู่ที่ศาลา และทุกคนที่เห็นเธอ ล้วนเจอในคืนฝนตกเหมือนกันหมด มีคำบอกเล่าหนึ่งที่วนมาหลายปี คนพื้นที่เชื่อว่า วิญญาณผู้หญิงที่เสียชีวิต ยังคงวนเวียนอยู่ที่จุดนั้น ไม่รู้ว่าตัวเองเสียชีวิตแล้ว ยังคิดว่ารถที่ผ่านมาคือรถที่จะมาช่วย หรืออาจคิดว่าเป็นรถของครอบครัวเธอ ที่เธอไม่มีวันกลับไปหาอีกแล้ว เพราะทุกครั้งที่มีอุบัติเหตุ คนขับแทบทุกคน พูดเหมือนกันว่า ผมหักหลบผู้หญิง สามเดือนถัดมา มีนักท่องเที่ยวคู่หนึ่ง ขับรถผ่านเส้นนั้นตอนตีสอง และพอถึงโค้งต้องห้าม แฟนผู้ชายพูดว่า เมื่อกี้เหมือนมีคนยืนอยู่กลางถนนนะ แต่เมื่อหันไปดูไม่มีใคร ผ่านไปไม่ถึงสิบวินาที เสียงดัง ตึ้ง เหมือนมีอะไรตกใส่หลังรถ ทั้งคู่สะดุ้ง หยุดรถทันที แต่พอออกไปดู ไม่มีรอยบุบ ไม่มีอะไรตกใส่ มีเพียง รอยนิ้วมือเลอะน้ำฝน บนกระจกหลัง เหมือนพี่ศักดิ์เคยเจอ ทุกวันนี้คนพื้นที่ยังเชื่อว่า โค้งนี้ต้องบีบแตรก่อนเลี้ยว เพื่อเป็นการขอทาง และบอกให้เขารู้ว่าไม่ใช่รถที่มารับ บนถนนเส้นนั้น รอยเบรกยังคงเพิ่มขึ้นทุกปี ของใหม่ทับของเก่า เหมือนบันทึกเหตุการณ์ที่ไม่มีวันจบสิ้น และในคืนฝนตก หลายคนยังคงเห็น ผู้หญิงชุดขาว ยืนค่อยๆ หันหน้าตามรถที่วิ่งผ่านไป ราวกับกำลังรอ จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครบอกได้ว่า เธอรออะไร และจะหยุดรอเมื่อไหร่ ขอบคุณทุกการติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้มีแรงทำตอนต่อไป